สวัสดีครับวันนี้คนเกษตรคนต้องสู้ดูตรงสวนนะครับมาติดตามนะครับการใช้ของกลุ่มปุ๋ยจากจากธนูนะครับและตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับที่ ตำบลคุระบุรีอำเภอคุระบุรีนะครับสวนบางโสบนะครับโดย การดูแลของน้องทุนการเกษตรนะครับอยู่ที่อำเภอสุขสำราญนะครับจังหวัดระนองนะครับมาติดตามหลังจากใช้กลุ่มปุ๋ยจากธนูและตัว อาร์ ดี สองห้าหนึ่งนะครับในการ สะสมอาหารนะครับ ฟื้นฟูต้นทุเรียนนะครับที่สวนของ บางโสบนะครับเอานี่เจ้าของสวนครับบางโสบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ตั้งอยู่ที่หมู่ไร่บางโสบตอนนี้
หมวกกับ
หมู่หกนะตำบลคุระ
หมวกของ กุระ
อำเภอคุระ
อำเภอกุระบุรี
อ่าจังหวัดพังงาครับบางโสบชื่อจริงชื่อ
พังงา ซาตนมาตรการ
สาธรมัสการ
กับ
นะครับเดิมเป็นคนกระบี่
กระบี่กระบี่
อ่าคนเอาลึกแล้วก็มาทำสวนทุเรียนอยู่ที่นี้
กับ
นะครับ เอ่อทุเรียนอายุกี่ปีแล้วบ้างของบางนี้
ห้าปีก็
ประมาณห้าปีว่านะจำนวนกี่ต้นได้ที่บางทำไป
สองร้อยสี่สิบตน
สองร้อยสี่สิบนะอ่ะนี่เราไปชมมา เมื่อก่อนนี่คือบางก็ใช้กลุ่มปุ๋ยอื่นมามาด้วย
กับเมื่อก่อน
นะครับซึ่งแล้วก็ทีนี้คืออ่าการเห็นพ้นเนี่ยอ่าตั้งกับที่เรามาใช้ของกลุ่มปุ๋ยจากธนูแล้วก็ตัว อาร์ ดี ไหม
ก็ก็ต่างกันกับบางคน ต่างกันมากแหละ
ตั้งมานะก็เราดูดูจากกลุ่มใบเป็นหลักอ่ะเราไปดูนะครับว่า
ครับ กับ
นี่นะครับ อ่าเดิมนี้อ่าก่อนก่อนที่ไม่ได้ฉายบางเห็นอยู่นะ
กับกับ
ครับอ่าใบมันจะเล็กใช่ไหมบ้าง
อ่าเนี่ยไม่ได้จ่ายคน
อ่าไม่ได้ฉายถึงใบมันเล็กนะครับซึ่งพอเรามาฉายนี้ระยะลั่งแค่ประมาณอ่าสองถึงสามเดือนได้ไหม
เล็กๆครับ กับสองถึงสามเดือน
อ่าประมาณ อ่าประมาณสองถึงสามเดือนนะก็แล้วก็ดูดูกลุ่มใบนะ
กับ กับ
นะครับ
นี่
นี่นะฮะอ่าใบใหญ่นะถูกใจไหมบางวะที่ฉายมาถูกใจนะ
กับ ตุ๊กแก้ว กับกับ
คือตอนแรกมาที่ก็บางยังไม่ได้ไม่ได้ทดลอง
ไม่ได้จะลอง
นะคือฟังเฮดฟังฟ้อนดูก่อน นะครับเพราะว่ามาฉายถึง
เอ่อ
ระยะระยะนี่คือบางว่าอ่าที่เห็นพ้นนี่กี่วันได้วันที่เอามาฉาย
ก็ประมาณสิบวัน
ประมาณสิบวันนะคือยอแตะออกมาแหละ
ครับ เดี๋ยวแตกมาเลย
อ่าเห็นกลุ่มใบเห็นอ่าน้ำหนักของใบ
ครับ
นะครับแล้วก็เมื่อก้อนเนี่ยของบางก็มีโรอยู่บ้าง
ครับครับมีบาง
ครับ อ่าถึงปัจจุบันนี้ฉายเต็มระบบโดยอ่าปุ๋ยเชื้อ
ไปเชื่อ
นะครับแล้วก็ตัวที่สองสามสามแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์
ยินดี
นะครับแล้วก็ตามด้วย อาร์ ดี เข้าไปด้วย
กับ
นะครับเพื่อยับยั้งแล้วก็มีปัญหาเรื่องโรคได้ไหมบ้าง
มาเลยตอนนี้
ไม่มีนะครับไม่มีเรื่องโรคนะแล้วก็ต้นไม้ของเราก็สวยขึ้น
กับ ช่วยคืนนอนได้ก็ไม่ค่อยกินแล้ว
นะครับ อ่านอนไรก็ไม่มีนะครับแล้วถึงก็เราทำเป็นแนวเกษตรปลอดภัย
กับ
นะครับเอาพาไปชม อ่า นี่คือปิดใบนี้อ่าแตงกิ้งเตรียมจะไหว ไหวรู้แล้วนะนี่ก็ถือว่าอ่าใบปิดแล้วนะครับสวนของ
ครับ
บางสูบนะครับ นี่นะ นะครับการการปิดใบที่จะอ่าเริ่มอ่าเปิดตาดอกนะครับก็กลุ่มใบก็นะครับจะเริ่มปิดนะครับสุดแล้วนะครับ
ครับนะครับครับ
นี่นะอ่านี่คือสุดแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยใบแก้แล้วแหล่งนี้งดน้ำนะ
ครับครับ
ครับ นี่คะแนนก็แต้งมาแล้วบ้าง
แต่งแล้ว
แต้งแต่ยังไม่หมดนะครับบนนู้นอย่างผมมี
ครับครับยังมีบ้าง
ยังมีบ้างนะครับนี่นะของ อ่า ส่วนของบางสูบนะครับแต่มาช่วง เย็นสักหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าไปติดตามหลายแปลง นะครับนี่ระยะเอ่อที่บังฝืนฟูมาเนี่ย เอ่อบังอ่าให้ปุ้ยอ่าระยะกี่วันที่บังบังซาดลงไปเนี่ยของกลุ่มปุ้ยจากธนูเนี่ย
อ๋อสิบห้าวัน
สิบห้าวันนะคือหยิกสิบห้าวันเพราะว่าเรามาทำใบ
ครับ ครับ ใบลัง
ล่างเผือน
ครับ
นะของเผือนเข้าไปกันหมดแล้วของบางรักอะไรเข้าไปหมดแล้วนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าระยะนี้เราก็ถือว่าเราทันเลยก็กลับมาแซงแล้ว
อ๋อครับครับครับโอ้ใจเร็วใจเร็วเออ
อ่า กลับมาทันทันเลยก็แซงเผือนได้แล้ว
ครับครับ
นะครับนี่นะดูนะครับของ
เนี่ย
อ่า
เออ
ที่บางตัวแกแต่งกิ่งไว้นะครับก็สวยเลย นะครับ เอา
เออ
เอาเราไปชม
ครับเริ่มเริ่มบอกดอกแล้ว
อ่า นี่นะครับการแนะนำติดตามของน้องทุนการเกษตรนะครับของบางเลาะนะครับนี่คือของบางเลาะนะครับที่มาแนะนำให้บางสูบใช้นะครับแล้วก็นี่สวนพี่ใช้ก่อนเพื่อนเลยนะครับของบางรัก
อ่า นั่นนะ ก็มารัก
อ่าบางรักสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาของพลื้มังแสงของบางรักอะไรยังหรือว่าเป็นพื้
ทราบว่ากี่แสงของผมในนี้นี่
แสงนะ
ด้วยแบบนี้
ทำเด็ดล่างแต่แสงว่าใช่ไหม
ครับนั่นแสดงว่าเขาก็
โอ้แสดงว่าเอ่อ
เขาก็เต็มแม็กว่าผมเลย
อ่าบางบางเล่นเต็มแม็กเลย
แม็กไง
ครับนี่นะ
มาลังต้องแซงเลยเนาะ
ชุดใหญ่ก็สักกี่โล
อืม
จุดแรกไปไปทราบโลทั้งหมดทั้งปุยนู้นปุยนี้
ตามรู้
ส่งมาสามโลใช่ไหม
สามโล
อืม
ตัวเกี้ยวตัวเกี้ยวแต่ตัวเรื่อง
ตั้งสามตั้งสามตัว
ครับ
สามตัวกูเชียร์กัน
ครับ
เนื้อดอกเข้าไปเลย
อ้าวนี่นะครับก็แต่งกิ่งแล้วก็ดอกมาแล้วครับที่อำเภอคุระบุรี
มีตาดอกไหม
เนี่ยอันนี้นะลูกนะ
นี่ตาดอกไอ้ตรงตาดอก
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
อ่า นะครับ
นี่ตรงตาดอก
เออเออเนี่ยตอนนี้เป็นได้
อ่า นะครับนี่ให้แถลงงดน้ำอีกนะครับก็
นี่
มาเมื่อนั้น
อ่าตัดกิ่งไม่กี่วันแล้วก็มาเลยนะครับ
มันจะไปด้วยมันจะไป
นี่บางชายดีก็คือเล่นแค่
ครับ
โคนต้นนะครับแล้วก็ชีดแค่ถองกิ่งนะขึ้นข้างบน
ครับ
นะครับ
มีมีจิตไปกลางเดียวเลย
เอาชีดครั้งเดียวเลยนะครับอ่าหาวันสักคนนึงนะ
เอาไว้รุ่นกันอ่าเอาจะเอาขึ้นหลัง
ครับหาวันชีดสักคนนะ ครับ
มา
เออ
อ่า
ไปคิดว่าลังอนุอนุ
ครับ
เออ
รอเลย
อ่าบางก็
รอแล้ว
บางแต่งกิ่งเองใช่ไหมนี่
ครับครับแต่งเอง
โอ้แต่งกิ่งช่วยด้วยนะครับนี่นะ
มาท่านเนี่ยเจ้านี่มาท่านเอาจริงทำจริงแกทำจริง
อ่าครับเนี่ยแล้วก็การติดตามของบางเลาะนะครับซึ่งซึ่งชาก็แสงพื้นได้
ครับ
นะ
แทงไหมล่ะวะ แจกไหม
สวัสดี
ฮะอ่า
แจกไหม
ชาแต่เราเราย้อนเวลาใช่ไหมบ้างนะเพื่อนก็ยี่สิบวันแต่ว่าคือของบางเองนี่เอาสิบห้าวันเลยแล้วก็นุ่มแม่บ้านนะครับจ้าอ่าสวัสดีครับจ้า
เอาสวัสดี
ค่ะ
ครับ
สวัสดี
นี่ค่ะ
จ้าชื่ออะไรนะครับนี้
สารินทิพย์ค่ะ
อ่าแล้วถึงก่อนที่เห็นที่ผ่านมาจะรอบก้อนกับลังๆนี้ทราบบันปื้อบางทีบางเลาะก็มาแนะนำแล้วก็ใช้เห็นสไตล์แบบนี้
รอบหลังนี้ห้ามมากเลยค่ะ
งามนะครับอ่าตอนแรกๆก็ดูยัง
อ่า ภูมิ พอใจมากเลยค่ะ
ดูแรกๆนี่มันยังแบบสงสัยอยู่
ค่ะยังยัง
ยังไม่ถูกใจเรา
ค่ะไม่ทุกข์ใจ
อ่าถึงพอเห็นแบบนี้คือทราบว่ายิ้มได้นะยิ้มออกนะครับ
ได้ยินได้พอใจค่ะ
พอใจนะครับ
ค่ะ
นั่นมานั่นไปนั่นดอกดอกมันตกกันนะ
อืม ครับนี่นะสวนของ อ่าบางโสบนะครับที่หมู่หกนะครับ
นี่ตอนนี้ตายเร็วทีแรกกัน
นี่นะ
ตอนนี้ตายเลย
นี่แหละ
อ่า
ตายใช่ไหม
ตายเลยเป็นลม
ตายเป็นลบ
อ้าว
แหละตอนไม่เห็นเลยนี่
สายผู้ใหญ่ไรนี่ นะ
ไปไปอะไร
อ่า
เราทำซ้ำเลยไป
อ๋อ
นี่นี่นี่ใบเรียนเยอะเนาะ
นี่ใบใบเรียนนะนี่ทราบว่ามันมันผิดปกตินะบ้าง ใบใบเรียนต้องเล็กๆไปนี้เลย
เออทีนี้ทีนี้มันเออนั่นว่าใบเรียนนี่นี่
เออ
อย่าไปพูดนะ
ไม่ใช่ใบพลูนะเออ ครับก็สวยๆทุกต้นเลยครับการดูแลของน้องทุนการเกษตร นะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับช่วยมาดูนะครับบางรักแกก็ใช้มาก่อนเพื่อนเลยแล้วก็มาแนะนำกันนะบางรักนะ
ครับส่วน ครับส่วนเก๋ๆกัน
กับต้นแก่ๆ
เก๋ๆ
ครับ ซึ่งก็คิดว่าเนี่ยการส่วนบางรักเองแล้วก็มาตรงนี้ ดูดูก็ทราบว่า ภูมิใจนะ
ภูมิใจภูมิใจครับ
อ่าภูมิใจด้วยว่าเออใกล้ๆเคียงกันใช้เหมือนกันปรึกษากันได้
ได้
อ่านี่บางรักแกใช้ก่อนนะครับ
ส่วนเก๋ๆว่าได้คุยกันว่าได้ปรึกษากัน
ครับก็ได้คุยได้ปรึกษากันว่าเออเราทำบันปื้อ
ครับนั่นนะ
นะครับดูกลุ่มใบนะโอ้โห เมื่อก่อนจุดของแกจะเล็กๆนะ
ใบเล็กใบเล็กใบเล็ก
ใบเล็กๆอ่าเราแกใช้ตัวปุ๋ยเคมีอื่นผสมเข้าไป นะครับ
เด็กนี่หน้าเหรอนี่หน้า
อ่า ครับ มันมันมันไม่ใช่นะบ้างใช่ไหมอ่าคือ
ครับ นี่นั่นนี่ไหวแต่ได้ต้นนาแกขี้ลูกได้เว้ยต้นต้น
มันอยู่ที่เจ้าของสวนเอาเต็มที่เลย
จะจะ
หรือว่าตั้งห้าสิบก็ได้
จะเอาต้นนั้น
นะเอาไว้เต็มที่เลย
ไหวเต็มตีเลย
ไว้เต็มที่เลยแต่ว่าเราเห็นว่ามันโซมเราก็ปลดที่ล่างด้านนี่เราอย่าเสียได้
เออ เออพอปลด
คอยคอยแกก็ได้นะ
ครับเรา
พอปลดหน่วยเดี๋ยวไม่ขนาดออกนะ
อ่าเดี๋ยวนะ
วายไปก่อน
ครับ
ไหวไหวมาไกลคน
รู้
อืม
สักกิโลเราก็ยังปลดทิ้งได้นี่ใช่ไหมเราดูกำลังของเรานะกำลังเราดีคือเราก็ไหวได้
ปลดทิ้งได้ปลดทิ้งได้ ตาอย่างใบอย่างฟัดสีใบอย่างดีเลยก็ไม่ไม่ถือ
อ่าเอาตามสภาพต้องทำ ตอนทำพี่บอกเขาพี่เขาเคยแบะมาแล้ว
เออ
อ่าพี่เขาเคยแบะมาแล้วแต่ก็เราก็ดูใบนะคือกำลังใบของเรานี่แข็งแรงกำใบกำลังของเราเก่งนะครับ
เออ เราต้องเรียกใบ
นะ
ปีนี้เดี๋ยวหุ่นลานนะ
นะ
เดี๋ยวหุ่นลาน
ก็ถ้าสภาพแบบนี้ก็ตั้งใจทำก็น่าจะประสบความสำเร็จนะ
เออ ลูกนะ เออลูกนะ
เมื่อ
เออ
อ่า
มันแต่ต้นเลยนี่
ครับนี่ก็มามา
อืม
ได้ได้นกสักทีอะไรได้แล้วนะ
เออ
อ่า
โอเคนำลังผมเดี๋ยวห้ามเนาะช่วยช่วยลำหน้าเลยลำหน้าคนแนะนำเลยนี่ก็
เออลำนะคนแนะนำเลยอ่ะคือคือแกต้องหยิกให้ทันน่ะเมื่อเมื่อวันนั้นบางรอบว่า
ลำหน้าเลยเออเราส่วนเก๋ๆลำหน้า เออ
อ่าเราวิ่งตามลังนี่
ตอนแรกบางรอบว่าจะหันมานั้นไหมผมบอกทันแต่ว่าคือแกตั้งใจใช้ไปที่เราบอกนะคือเราแนะนำตั้งใจใช้นี่คือช่วยอะมิโนฮิวมิกอาดีคืออัดใบเข้าไปให้มันเริ่มแก้ไวนะคือบำรุงเข้าไป
ครับ
อ่า นี่เรื่องที่ผ่านมาเรื่องโรคอะไรก็คือไม่ได้กังวลที่ฝนตกมามาไม่มีนะ
ไม่ไม่มี
หนาวขอดินอะไรพวกนี้ไม่มีปุ๋ยเชื้อเราก็ใส่ป้องกันไว้นะครับตัวอาดีก็ฉีดต้น
เดี๋ยวมีอาการบางคนก็ให้มาเลยเนาะ
นี่ไหนใบอะพี่ใบ
อ่า
ให้มาแล้วที่ว่านั้นก็
เออให้มาเลยเองนะ
เป็นนั่นนะการาได้ก็ให้
ช่วงก้อนมันของบางมันจะเป็นมีฟุตเลียมอยู่ด้วย
อ่ามี
นะที่มาหยดแห้งๆที่ผมมาเห็นนั่นน่ะนี่ให้หมดแล้วนะครับก็นี่ฮะดูชุดใบหลังนะครับที่ใช้
วันนั้นหยอดยับเป็นถูบไปเลย
ค่าใช้
หยอดยับเป็นการเป็นการถูบครับนั้นนี่เป็นการเป็นการถูบ
คาร์บอนนั่นก็เป็นการถูก
นี่
อยู่
อ่า
เออ
แต่นี่การถูบไม่รู้ใครเอาไปนี่มันดิ
นี่นี่
การถูกไม่มีแล้วตอนนี้นี่นี่นะครับดู
เออผ่ามันนี่เลย เออล้อผ่ามันนี่เลยการถูบนะ
อ่า นี่นะครับ
กันเดี๋ยว
เออ
ป่าวายแล้วน้องสุดมาเลยไหม
อ่า
โยนโยนมาได้
นี่ครับ ถือว่าการแนะนำของบางล้อถูกใจไหมบางคิดว่า
โอเค
อ๋อสบายเลย
อ่า ถูกใจน่าจะนะเอาอยู่ไอ้กายก็ตายตอนเรียนนี่ผมสัมผัสนิดนึง
เออ
ว่ากะบังกันเลย
เออ
อ่า นั่นที่ฉายมาเลยเราเป็นพ้นมันหนีคือบางล้อก็เข้ามาแนะนำตั้งแต่แรกนะแต่เราก็คือวิเคราะห์การฉายดูของเพื่อนก่อนนะดูของบางเทนนี้ก่อนว่าเป็นยังไงซึ่งพอเราดูแล้วเราก็เอามาฉายเอามาฉายแล้วกลับมาแก้ไขแล้วก็คือเราเห็นเห็นพ้นดาวที่เห็นนะคือเราก็ไม่เครียดเราก็บายใจ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวอะไรบายใจแล้วนี่
นะ
ไปใจ
อ่
ไม่อัน
ไป
า
นี้
ใจมาก
อันนี้เห็นเห็นพ้นหมากเลยนี่
นี่นี่ได้ทุกวังเลยเลยวันนี้
นะเห็นเห็น อ่ามันมันเห็นเห็นพ้นเกินเกินกับที่เราตั้งไว้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่เราเอามาใช้คือเป็นแนวเกษตรปลอดภัยด้วยนะครับไม่อันตรายกับตัว
ตอน
ค่ะ
จ้าตัวนั้นนะครับตัวบัง
ตอนตอนเรียนก็ไม่ตอนเรียนก็ไม่อันตรายไม่เชื่อมันหวานนะ
อ่าตอนเรียนก็ไม่เป็นอันตรายนะครับปัญหาเรื่องโรคก็อ่าค่อยๆหายไปนะครับ
ลูกไม่มีเลย
อ่า
นี่ใบวันนี้แบกบายๆเลยเนาะ แบกได้เลยแบกวันนี้
ครับ
แบกแบกฮะแบกแบกอะไรนู่นแบกกันนี่บี
เออ
อืมนะครับ
ลูกไม่ค่อยมีอ่ะ
อืมถึงปัญหาอื่นๆมันก็ไม่มีนะคือโรคไม่มีตัวเราก็คือปลอดภัยได้เราเดินจะเราฉีดเคมีนักๆมาก็มีปัญหา นะครับอย่างตัวเราด้วยนะอายุก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อย
เออ
พอภูมิต้านทานมัน
<laughs> อยู่มากเลยเลย
ภูมิต้านภูมิต้านทานมันน้อย
มานุ่มหน่อย
เออ
นุ่มหน่อยกันเลย
อ่า
เออ
ซึ่งก็ทีนี้
นะ
อ่าภูมิต้านทานเราก็ไม่ค่อยดีแหละซึ่งมาเจอพวกอ่าพวกยาเคมีก็ทำให้อันตรายกับตัวเรานะครับ แล้วก็ การแนะนำของน้องศูนย์การเกษตรนะครับที่ช่วยดูแลเกษตรกรในแนวเกษตรปลอดภัยนะครับที่ ตำบลสุขสำราญนะครับแล้วก็คุระบุรีนะครับอำเภอ คุระด้วยแล้วก็อำเภอ
กำลัง
ของสุขสำราญด้วยนะและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับแล้วก็เพื่อนๆนะครับที่สนใจนะครับในการติดตามดูแลนะครับของน้องศูนย์การเกษตรและก็กลุ่มปุ๋ยจักรธนูนะครับและตัว อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งของดรกรนะครับติดต่อได้ที่เบอร์น้องศูนย์การเกษตรนะครับเบอร์อะไรนะครับบางเลาะ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
สี่เจ็ดแปดแปด
สี่เจ็ดแปดแปด
เก้าสองหนึ่ง
เก้าสองหนึ่งนะครับนี่คือตัวแทนของกลุ่มปุ๋ยจักรนะครับก็มีหลายตัวนะครับแล้วก็การรักษาการฟื้นฟูนะครับก็ ติดต่อสอบถามมาเลาะได้นะครับแล้วก็สวนของพี่นะครับที่ใช้มาก่อนนะครับของมังรักนะครับอ่าก็มีสวนอยู่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวก็จะไปทำ YouTube ของมังรักนะครับอ่าใครจะสอบถามในการใช้ของเบอร์บังรักเบอร์อะไรครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สี่ห้าศูนย์
สี่ห้าศูนย์
สามหนึ่งสามเจ็ด
โอ้ยซบจะมือแล้วมัน
สามหนึ่งสามเจ็ด
ครับ
นะครับแล้วก็
ของสำคัญนะ
อ่าทีนี้ของเจ้าของสวนนะครับที่แกใช้มาระยะไม่กี่เดือนนะครับแล้วก็ฟื้นฟูต้นทุเรียนนะครับที่มีอาอาการที่ว่าไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มาฟื้นในระยะไม่กี่เดือนนะครับก็ ติดต่อสอบถามนะครับ
เบอร์
พูดคุยกันได้ของเบอร์บางโซบนะครับอยู่ที่หมู่หกนะครับตำบลคุระอำเภอคุระจังหวัดพังงานะครับ
เบอร์ ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
สี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้า
สามสองเก้าเก้า
สามสองเก้าเก้า
ครับ
นะครับจาก ใครจะสอบถามนะคือบางโซบในตรงนี้ว่าเออฉายแบบไหนทุเรียนของเราได้ช่วยแบบนี้นะครับเนี่ยก็สอบถามได้นะคือเราแนะนำเป็นแนวเกษตรปลอดภัยได้พอถือว่าเราช่วยเหลือกันนะครับเพื่อนโป้งอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ญาติญาติก็ที่กระบี่ด้วย
ครับครับ ครับ
อ่า นะครับอะไรก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่อง YouTube แบบแนวเกษตรปลอดภัยนะครับมาติดตามของสวนบางโซบนะครับที่ว่ามีปัญหาเรื่อง ระบบเรื่องใบไม่ดีนะคือเรื่องใบเรื่องโรอะไรเข้ามานะครับ
ครับครับ เออเราลูกอะไรไหมเลย
อ่าคือให้หมดเลวแล้วก็กลุ่มใบจะใบไม่ใหญ่ใบไม่สวยไม่พอใจ
ครับ
นะครับตอนนี้บางเลาะก็ นำกลุ่มปุ้ยมาแล้วก็มาช่วยรักษาแล้วก็ถูกใจเรา
ถูกใจ
อ่านะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบางสวัสดีครับจ้าสวัสดีครับ
จะมีหน้าจันแพนะ นี่โซ่เพนี่ไปนี่เลย